สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการตามหาความจริงทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ทุกวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ ไอ เอ็น ที วี และ ที วี ดี แห่งนี้ซึ่งแพร่ภาพออกสัญญาผ่านดาวเทียม ThaiCom ห้า ออกไปยัง สามสิบแปด ประเทศในทวีปเอเชีย ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันมหามงคล เป็นวันที่คนไทยทุกทุกคนทั่วทั้งทั้งโลกทั้งประเทศไทยเนี่ย ต่างมีความสุขร่วมกัน คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ทรงมีพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสาม พรรษา ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลเดือนที่คนไทยทุกคนมีความสุขร่วมกันในการเฉลิมฉลองร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัฐบาล ภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะครับซึ่งรายการรายการตามหาความจริงวันนี้ เราได้ได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติสองท่าน ท่านหนึ่ง เป็นอดีต นายทหารพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่กรมราชองครักษ์ นะครับ ปฏิบัติอยู่กับพระองค์ท่านมายาวนานถึง ยี่สิบ ปี และอีกท่านหนึ่ง เคยเป็นผู้ที่ที่เคยได้เข้าเฝ้าสมัยที่ไปอยู่เรียนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เป็นผู้ที่ ทำกิจกรรมจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน วันนี้เราได้ รับเกียรติจากแขกทั้งสองท่านครับขอต้อนรับท่านพลอากาศเอกณรงค์ ละม้ายอินทร์คุณศุลีมาศ สุทธิสัมพัทน์สวัสดีครับพี่ณรงค์ท่านศุลีมาศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง เป็นวันมหามงคลจริงๆไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านก็ดีเกี่ยวกับเรื่องความภูมิใจที่ ทำงานรับใช้ในเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านก็ดีนะครับเพื่อให้คนไทยทั้งประเทศมีส่วนร่วมในการภาคภูมิใจร่วมกันซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลจริงๆท่านณรงค์ครับเกี่ยวกับเรื่อง กิจกรรมของงาน วันนี้เป็นวันที่ห้าเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่ผ่านมาครับ ท่าน
สวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน กำลังชมรายการตามหาความจริง ผู้ดำเนินรายการ
ครับ
สำหรับการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า แปดสิบสาม พรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่ง รัฐบาล โดยภาครัฐร่วมกับภาคเอกชน ได้จัดงานที่ชื่อว่า แผ่นดินของเรา ซึ่งจัดงานที่ บริเวณ ลานพระราชวังดุสิต ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าธันวาซึ่งขณะนี้ได้ผ่านมาแล้ว สี่วัน ซึ่ง สำหรับวันนี้เป็นวันที่ห้า ในช่วงสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย มีประชาชนได้ไปร่วมเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านเป็นจำนวนมาก สำหรับในวันที่ห้าซึ่งเป็นวันที่ พวกเราประชาชนนั้น จะได้ชม พระบารมีของพระองค์ท่าน ก็คือ ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่
เสด็จออกมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทราชวินิจฉัย ซึ่ง พระสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จะถวายพระพร ในสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ นายกรัฐมนตรี ได้ถวายพระพรในนามของประชาชน ประธานรัฐสภา ถวายพระพรในนามของ สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ผู้บัญชาการทหารสูงสุด จะถวายพระพร ในหมู่คณะทหารและกล่าวนำปฏิญาณ สำหรับงานที่ อีกงานหนึ่งซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ก็คือ ขบวนเรือประดับไฟเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งจะกระทำที่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะเป็นขบวนเรือที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ ชาวต่างประเทศคงจะได้รับชมด้วย
ได้ ได้รับชมและเป็นการร่วมกันเฉลิมฉลองให้เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วย
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวถามนิดนึงคุณศุลีมาศนะครับได้ทราบว่าคุณศุลีมาศเนี่ยสมัยที่ไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์เมื่อสี่สิบประมาณสี่สิบห้าปีที่แล้ว เป็นบุญมหาศาลที่ได้ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านมีความรู้สึกยังไงครับ
อ๋อค่ะ เอ่อเมื่อดิฉัน อายุสิบเก้ามั้งคะตอนจบจาก วัฒนาวิทยาลัยนะคะจบมแปดก็ได้ไปเรียนต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ครั้งแรกที่เครื่องบินลงที่ สนามบินเจนีวาก็มี คนไทยมารับนะคะ ซึ่ง ก็มาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ย น้องจะต้องเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่โรงแรมโบริวาชนะคะซึ่งอยู่ที่ใกล้กับเลค อูชี เมืองโลซาน เท่านั้นนะคะดิฉันก็คิดว่าแหมเป็นบุญที่สุด นะคะเพราะว่า เกิดมายังไม่เคยเข้าเฝ้าเลยนะคะแล้วก็คือเข้าเฝ้าแต่แบบไม่ไม่ไม่ใช่แบบใกล้ชิดแบบนี้นะคะก็เข้าเฝ้า เวลาท่านเสด็จที่ไหนเราก็ไป ตรงถนนนั้นไปไปไปเข้าเฝ้านะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นแบบ มีความปลื้มปิติจริงๆอะค่ะแล้วก็แล้ววันรุ่งขึ้นเราก็ได้เข้าเฝ้าจริงๆนะคะ ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้เนี่ยเป็นความปลื้มปิติที่ไม่เคยลืมเลย นะคะแล้วก็ ตลอดเวลาเนี่ยก็คิดว่าอะไรที่ดิฉันเนี่ยสามารถที่จะทำให้พระองค์ท่านได้ ดิฉันอยากจะทำแน่นอนนะคะและดิฉันถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งที่เรามีพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี คู่นี้ นะคะเพราะว่านอกจากพระองค์จะเป็น ผู้ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกแล้วยังคิดว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลก ยันขอยืนยันได้เลยนะคะว่ายันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็คิดว่าพระองค์ท่านก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะคะแล้วก็ทรงงานหนักที่สุดในโลกด้วยค่ะยันคิดว่า เป็นอย่างนั้น
ครับโครงการ
นะคะ
พระราชแนวแนวในตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย สาประมาณ สามพัน กว่าโครงการนะครับซึ่งล้วนเป็นประโยชน์ แต่ประสบนิกรชาวไทยทั้งประเทศทั้งภาค
แน่นอนค่ะ
ภาค ประชาชนต่างๆเนี่ยต่างได้รับอานิสงส์กันทั่วหน้าเช่นโครงการดินน้ำดินก็ดีน้ำก็ดีป่าก็ดีการด้านวิศวกรรมก็ดีต่างๆเหล่านี้ท่านณรงค์มีพอจะทราบไหมว่ามีโครงการอะไรบ้างเกี่ยวกับ ดินน้ำป่าแล้วก็วิศวกรรมมีมีอะไรบ้างครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน คือ ผมได้ปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัย พระองค์ท่าน ยี่สิบ ปี ในบางครั้งนั้นผมได้ ไปถวายความปลอดภัยในสถานที่ที่พระองค์เสด็จ จะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราชาวไทยทุกคนเนี่ย พระองค์ท่านได้ทรงนำปัญหาของราษฎร ที่พระองค์ ได้ทรงประจักษ์ ด้วยสายพระเนตร ที่ จากการเสด็จพระดำเนิน ไปทรงเยี่ยม
ราษฎร
ราษฎรเอามาทรงคิดค้นหาวิธีการแก้ไข
นำปัญหาที่ราษฎรมีเนี่ยมาสู่การปฏิบัติพระองค์ท่านมาพระราชมาเป็นแนวพระราชดำริในการทำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับราษฎรที่ในพื้นที่นั้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
ครับ
ท่านท่านได้เอาระดับได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยให้ดีขึ้นเนี่ยโดยพระองค์ได้ พระราชทานศูนย์การศึกษาพัฒนาไว้ในภูมิภาคต่างๆทุกภาคเพื่อให้ราษฎรได้ศึกษาหาความรู้ ผมจะยกตัวอย่าง โครงการพัฒนาศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนที่ จังหวัดจันทบุรี ซึ่งพระองค์เน้นในเรื่องของสภาพแวดล้อม การฟื้นฟูป่าชายเลน และโครงการอนุรักษ์หญ้าทะเล อีกโครงการหนึ่งคือ โครงการศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยข้องไคล้จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเน้นในเรื่องของทฤษฎีปลูกป่า อีกโครงการหนึ่งก็คือ โครงการพัฒนาที่ลุ่มแม่น้ำอาว จังหวัดลำพูน เน้นในเรื่องการพัฒนาและฟื้นฟู โครงการพัฒนาองคตจังหวัดกาญจนบุรี เน้นในเรื่องฟื้นฟูสภาพแวดล้อม โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเน้นในเรื่องการรักษาสภาพป่าชายเลน โดยวิธีทางธรรมชาติ โครงการเกี่ยวกับดิน เช่น โครงการศูนย์ศึกษาพัฒนาพิกุลทองจังหวัดนราธิวาสจะเห็นว่าพระองค์นั้นได้ทำทุกภาคทุกจังหวัด โครงการศึกษาการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริโครงการห่มดิน แนวพระราชดำริเกี่ยวกับการนำหญ้าแฝกซึ่งประชาชน
ได้รับประโยชน์
ขณะนี้ประชาชนได้รับประโยชน์มากจาก
มหาศาลเลยหญ้าแฝกเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยครับ
จากหญ้าแฝก นำมาใช้ป้องกันการพังทลายของดิน โครงการพระราชดำริที่เกี่ยวกับน้ำที่ผู้ดำเนินรายการได้ถามมาก็คือว่า
ครับ ครับ
โครงการน้ำดีไล่น้ำเสียที่ดำเนินการที่กทม โดยที่ใช้พืชที่บึงมักกะสัน
ครับ
แนวพระราชดำริที่เกี่ยวกับแก้มลิง
แก้มลิงนี่เป็นประโยชน์อย่างมาก
ที่เป็นประโยชน์มาก
ท่านท่านณรงค์ครับที่น้ำท่วมนี่ผ่านมาเนี่ยที่หาดอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆที่เห็นเป็นรูปธรรมคือที่หาดใหญ่
ครับ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทั้งคนทั้งทั้งประเทศหลายหลายประเทศอะเขาตกใจว่าสองวันน้ำหายหมดเลยจากมิดหัวนะฮะท่านขอโทษนะฮะ
ครับ
เนี่ยพระองค์ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถอันยิ่งใหญ่มากๆจากใจของผมที่แบบวันนี้รายการตามหาความจริงเนี่ยมีความภูมิใจอย่างยิ่งที่เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านซึ่งเป็นเป็นเป็นการถวายเพื่อพระองค์ท่านวันที่ห้าวันนี้วันที่ห้าให้พระองค์ท่านมีความสุขเนี่ยสิ่งที่รายการและคณะพวกเราจะทำวันนี้
ครับ
ลองเล่ามาที่ว่าเป็นยังไงบ้างที่แกมลิงที่ที่หาดใหญ่ท่านณรงค์ครับ
เออท่านผู้ชมที่เคารพ ผมอยากจะนำพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยเมื่อ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ พระองค์ได้ตรัสว่าตามปกติเวลาเราได้ให้กล้วยกับลิง ขนลุกเลยครับ
ครับ
ลิงจะเคี้ยวแล้วเก็บไว้ในแก้มลิง ถ้าลองนึกภาพ เขาเคี้ยวแล้วเอาไปเก็บไว้ในแก้ม น้ำท่วมลงมา ถ้าไม่ทำโครงการแก้มลิง น้ำท่วมนี้จะเปรอะไปหมด อย่างที่เปิดปีนี้ เปิดไปทั่วภาคกลาง จะต้องทำแก้มลิง เพื่อจะเอาน้ำปีนี้ไปเก็บไว้ นี่เป็นเป็นพระราชดำริของพระองค์ท่าน สำหรับท่านจะเห็นว่า ในเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาน้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่
ครับ สงขลา
จังหวัดสงขลา
ครับท่วมมากเลยประวัติศาสตร์เลยละร้อยปีอ่ะ
นะครับ โครงการแก้มลิง ซึ่ง ใช้ประโยชน์ในการที่น้ำท่วมจากที่ดอนลงมาเก็บไว้ เมื่อเก็บไว้เนี่ยถ้าหากว่าไม่ท่วมในที่แก้มลิง
ครับ
ก็จะนำไปใช้ประโยชน์กับชาวบ้านได้แต่ถ้าน้ำท่วมน้ำจะระบายออกจากแก้มลิงสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าที่อำเภอหาดใหญ่นั้นสองวันนั้น
หาดใหญ่นี่ สองมาหายเลย
ภายในสองวันหายเลย
หายได้เลย
เป็นสิ่งที่
นะครับ หายได้เลย
ผมทุกคนปลาบปลื้ม ในพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยรายการวันนี้เราต้องมาพูดเป็นวันมหามงคลจริงๆ
ครับ
ก็อยากจะให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศทั่วโลกเนี่ยร่วมกันรวมพลังในการทำให้พระองค์ท่านเนี่ยมีความสุขนั่นแหละสิ่งที่พระองค์ท่านจะจะมีความสุข
ครับ
ด้วยถ้าตราบใดที่ประชาชนไม่มีความสุขพระองค์ท่านไม่มีความสุขแล้วครับ
ครับ
นะครับ คุณพี่ศุลีมาศลองนิดหนึ่งได้ทราบว่ากิจกรรมที่ผ่านตลอดชีวิตมาเนี่ยที่ทำมาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเป็นที่ปรึกษาและก็คณะกรรมการทางสังคมมากมายเนี่ยมีอะไรบ้างที่ผ่านมาที่ทำเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะฮะ
ค่ะ ก็ในปีที่พระองค์ท่านครบ ห้าสิบ พรรษาครองราชย์นะคะ เราก็ทางเผอิญดิฉันไปเป็นผู้พิพากษาสมทบค่ะ ทาง ทางศาลเนี่ยก็ได้ร่วมกัน สร้างโรงพยาบาลตุลาการเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งดิฉันเองก็ได้เข้าไปร่วมด้วยนะคะ ได้คุมก่อสร้างจนสำเร็จนะคะ อยู่ที่คลองโยงจังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนครบเจ็ดสิบ ตอนครบหกสิบพรรษาครองราชย์เราก็ได้สร้าง พุทธสถานตุลาการเฉลิมพระเกียรติ โดยที่สร้างพระประธาน เฉลิมฉลองให้พระองค์ท่านนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทางศาลก็ได้ช่วยกันทำนะคะ แล้วนอกจากนั้นแล้วตอนที่ครบ หกสิบ หกสิบพรรษา หกสิบพรรษาครองราชย์ อ๋อ หกสิบพรรษาครองราชย์นี่ก็ได้สร้างพุทธสถานแล้ว